ครับสำบายดีพี่น้องป้องปายเอ้ยอายสายยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และกะผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดุยยูเซอร์นะครับเนาะในคลิปของ อ่าการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้องุ่นของเฮาก็เดินทางมาฮอด หกสิบสองวัน หกสิบสองมื้อเต็มหรือว่าสองเดือนกับสองวันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เฮาเรามาคุยกันเรื่องเพลอนะครับ อ่าที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญมื้อนี้เฮาเรามาคุยกันเรื่องอ่าการดูแลการดูแลและกับประคบประงมกิ่งนะครับเนาะ อ่ากิ่งที่ว่านี้ก็คือ กิ่ง อ่าแขนง กิ่งแขนงที่เฮาละใส่มาเป็น อ่ากิ่งที่จะเอาหมากเอาผลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ในความเข้าใจของผมนะครับนะขออนุญาตออกตัวนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเรียกว่ากิ่งหลักนะครับ อ่าบางคนบางบ่บางเลยครับในในภาษาองุ่นนะครับในภาษาองุ่นเขาจะเรียกกิ่งอาร์มกิ่งเคมเนาะแต่ดูยูเซอร์นั้นขออนุญาตอ่าเรียกว่ากิ่งหลักกับกิ่งแขนงนะครับเนาะกิ่งหลักกับกิ่งแขนงกิ่งแขนงตัวนี้นะครับจะ เก็บไว้เพื่อเอาเม็ดเอาหน่วยหรือว่าเอาผลผลิตนั่นเองนะครับ อ่าในที่นี้นะครับ อ่ากิ่งแขนงของเรา ของผมนี่แหละนะครับกำลังอ้อนะครับเนาะ อันนี้คือกิ่งแขนงที่เราจะเอาผลผลิตนะครับเนี่ย ยาวไปขึ้นไปฮอดพุนเลยได้พี่น้องเอ้ยอ่าในองุ่นอ่าหกสิบสองวัน เอ็ดเผอผมจังมาเน้นย้ำทำไมนะครับอ่าขออนุญาตนะครับทำไมถึงอ่าขออนุญาตเว้าไทยนิดหนึ่งนะฮะกลัวว่าพี่ๆเพื่อนอาจจะฟังมิเฮาเจอหรือว่าฟังไม่เข้าใจในภาษาถิ่นหรือว่าภาษาผู้ไทยนั่นเองพูดแล้ว <laughs> นะครับนะอ่า อ่าจ้านพี่น้องฟังมิเฮาเจอหรือว่ากลัวพี่ๆเพื่อนฟังภาษาผู้ไทยไม่เข้าใจนะครับเพื่อน อันนี้คือกิ่งแขนงที่เราจะ เอาผลผลิตนะครับ อ่าทำไมผมถึงมาเน้นย้ำนะครับอ่าขออนุญาตนะฮะเออ <laughs> ว่าเราต้องรักษากิ่งแขนงพวกนี้ให้ดีนะครับ เพื่อนะครับเพื่อหยังนะครับมันละมีโว่นะพี่น้อง อ่าถ้าเราเผลอปล่อยให้สิ่งต่างๆหรือว่าศัตรูของเขาเข้ามากัดกินทำลาย อ่ากิ่งแขนงพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยไฟไม่ว่าจะเป็นไรแดงนะครับอ่าพอเขาออกมาแล้วเขาเผลอนะครับเนาะคือเราไม่ดูแลเอ็ดนี้ไอเหตุนี้หรือว่าสาเหตุที่ ยอดตัวนี้ตายปุ๊บ มันจะโหว่นะครับมันจะโหว่ก็คือเหมือนกับฟันมันจะห่างถ้าถ้าเป็นก้างปลาก้างปลาหักนะครับที่กิ่งแขนงนี้เขาเรียกว่าเป็นกิ่งก้างปลาเนาะเป็นกิ่งก้างปลาออกมานะครับ แต่ถ้าเฮาดูแลเขาทุกวันดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ก้างปลากระมีหักแม่นบอกพี่น้องแขนงตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นกิ่งก้างปลานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแขนงที่เราเอาเอาเอาผลผลิตนะครับเนาะบัดทีนี้ ผมก็เห็นลาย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 มอง ของมู่ผมก็มีเนาะของเพื่อนผมก็มีนะครับ อ่าคือเขาเผลอ อ่าในการที่จะ ฉีดพ่น ในแต่ละ อา อาทิตย์นะครับผมมีตารางคือผมเอานะครับอาทิตย์หนึ่งผมจะฉีดอยู่ สองครั้งนะครับเพี้ยไฟไรแดงอาทิตย์ละสองเถือ เพื่อหยังนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ กิ่งก้างปลาหรือว่ากิ่งแขนงที่เราจะเอาเม็ดเอาหน่วย มีการผิดพลาด ยอด โดนกัดกินแล้วจะทำให้เขาไม่เจริญเติบโต ก้างปลาหัก มันก็จะโหว่พอมันโหว่มันก็จะ เสียระยะพูดเร็วเว้าไทยอีก <laughs> เสียระยะได้พี่น้องเอ้ยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเนาะ ในการที่เฮาปุ๊แล้วเฮาเผลอ ตอนนี้เห็นไหมครับเขาออกมานะครับยอดเขาออกมาแล้ว ทุก ก้านใบจะมีกิ่งก้างปลาหรือว่ากิ่งแขนงที่เราจะเก็บผลผลิตหรือว่าจะเอาผลผลิตจากกิ่งแขนงนั้นแหละ ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่มันก็จะเป็นก้างปลาทันที สาเหตุที่ทำไมผมถึงต้องทำตาราง นะครับอาทิตย์หนึ่งผมฉีดผลสองเถือ ใน หนึ่งอาทิตย์นะครับจะฉีดพ่น เพื่อป้องกันเพี้ยไฟไรแดงเพื่อป้องกัน เชื้อรานะครับปุ้ยเว้าไทยนะฮะวันนี้ขออนุญาตเว้าไทยนิดนึงนะครับ <laughs> เนาะ องุ่นหกสิบสองวันหรือว่าสองเดือนกับสองวันต้นนี้แบ็กโอปอเป็นพระเอกนะเออหากินน้ำต้นนี้แหละเอ็ดคลิปลงเฮอพี่น้องเบิ่งกันนี่ <laughs> โอ้ยทำไมอิตาดุยทำไมเจ้าถึงถ่ายแต่ต้นเดียวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันอ่ะต้นอื่นก็กำลังแตกยอดนะฮะพี่ๆเพื่อน อ่ากำลังออกยอดได้สวยงามเป็นอย่างมากพูดแล้วโอ้ย <laughs> อ่ะตอนนี้เขาก็กำลังเดินยอดนะครับอ่าเดินยอดขึ้นมาแล้วอ่าหลังจากที่เราได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เราได้ตัดเขายอดของเขาก็กำลังออกก็อย่างที่ผมพูดนะครับองุ่นสองเดือน อ่าขึ้นค้างไม่เท่ากัน นะครับขึ้นค้างไม่เท่ากัน จุดสำคัญคือ อ่าตอนที่เราได้มาเขาเล็กตั้งแต่มาจากสวนนะแบบต้นนี้เนาะพี่น้อง อ่าต้นเขาเล็กลำต้นเขาเล็กมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับดูสิครับ เนี่ย ต้นเขาเล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลให้เขาโตนะ ดูแลให้เขาใหญ่เติบใหญ่ขึ้นมาอ่าแล้วก็แข็งแรง ผมคิดว่าว่าแข็งแรงเลยพี่น้องเอ้ย อ่าผมคิดว่าแข็งแรงนะครับ นะ ดูยอดเขาสิครับพี่ๆเพื่อน อ่ายอดใหญ่ อ่าใบก็เริ่มหนา อ่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับของการปลูก อ่าบัดทีนี้ <coughs> ในการดูแลเฮาวกมากลับมาในการดูแลกิ่งก้างปลาหรือว่ากิ่งแขนงเพื่อที่จะเอาผลผลิตนะ <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึงนะฮะ <laughs> I love you วาซานเนาะ ถ้าเราดูแลเขาไม่ดีนะครับถ้าเราเผลอ อ่าในที่เอ่อในนี้แหละครับอ่าคือคือกิ่งก้างปลาเนี่ยถ้าเราเผลอเขาก็จะโหว่ทันทีอ่าเนื่องจากว่าอาจจะมีแมลงอาจจะมีอะไรเข้ามาทำลาย สิ่งสำคัญคือการฉีดพ่นนะครับอ่าเพื่อที่จะปกป้องหรือว่ารักษาให้เขา เดินไปนะครับเดินยอดเดินยอดอย่างสวยงามแล้วก็ทุก ทุกก้านก้านใบ อาจจะมีกิ่งแขนงหรือว่ากิ่งก้างปลาออกมานั่นแหละพี่น้องนะครับเนาะมาทีนี้หลังจากที่เขาออกมาถ้าเราดูแลเขาได้เต็มที่ อ่าเราไม่เผลอเราฉีดพ่นทุก อ่า อาทิตย์ละสองครั้งนั่นแหละครับอย่างผมฉีดผมจะฉีดวันอาทิตย์นะฮะกับวันอ่าพฤหัสนะครับ ฉีดเพื่อที่จะป้องกัน เชื้อราป้องกันเพลี้ยไฟไรแดง ที่จะมาทำลาย กิ่งของเรา นะครับกิ่งก้างปลานะครับเพื่อไม่เพื่อรักษาระยะ ไม่ให้เขาโหว่นั่นแหละพี่น้องถ้าเขาโหว่ ก็จะไม่สวยงามนะครับมาออกมาไม่สวยงามนะครับถ้าโอเคแหละกิ่งนี้ได้แต่กิ่งนี้ไม่ได้คือโหว่ทันทีนะครับ โหว่ทันทีนะเห็นบอกพี่น้องพอโหว่แล้วมันก็จะไม่สวยงามนะครับ ระยะที่เราจะได้กิ่ง ก็ไม่งามนั่นแหละพี่น้องอุ้ยเว้าไทย <laughs> นะ โอเคบาทีนี้ ต่อมานะครับต่อมาก็คือ อ่า ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็น เอส สี่สิบแปด นะครับเป็น เอส สี่สิบแปด ที่ ระยะการเจริญเติบโตของเขาก็ช้าพอสมควรเพราะว่าเขาชะงัก อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนๆว่าการเชื่อมต่อราก เพื่อที่จะเชื่อมต่อดินใหม่นั้น เขาก็ชะงักเป็นธรรมดาบางต้นติดเร็วบางต้นติดช้าองุ่นสองเดือนเหมือนกันแต่ว่าขึ้นค้างยังไม่ถ่อกัน <laughs> องุ่นองุ่นของผมปลูกในระยะชิดนะครับพี่เพื่อนๆอ่ะเม็ดนึงนะ <laughs> โอ้ยทำไมเจ้าปลูกติดกันจังเลยมันจะหมุนอายะบ่นะครับถ้าเราดูแลเขาอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราดูแลเขาคือผมนะพูดง่ายๆ อ่าผมไม่ได้ไปไหนผมจะอยู่กับองุ่นคล้ายๆว่าผีองุ่นเข้าสิงหรือยังไง <laughs> <laughs> เนาะผมจะอยู่กับองุ่นคือตอนนี้คือรักมาก <laughs> เราปลูกองุ่นเราปลูกด้วยความรักรักรักมากนะครับรักองุ่นนะครับชอบองุ่นมาก อ่าและอ่าขนาด ก่อนจะเข้านอนผมต้องมาคุยกับองุ่นของผมก่อน <laughs> โพดเลยได้พี่น้องเอ้ยโพดแล้วนะครับเพื่ออย่าง เพื่อเราจะได้ศึกษาเพื่อเราจะได้เรียนรู้เพื่อเราจะ หาข้อบกพร่องมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูได้ชมอ่าอย่าลืมนะครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะกดเก็บเอาไว้แชร์เก็บเอาไว้เพื่อศึกษาปลูกไปด้วยกันดูแลไปด้วยกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเป็นคอนเทนต์ผมทำเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับผมปลูกทำไมผมถึงกล้าปลูกในระยะชิดเม็ดต่อเม็ด นะห่างกันเม็ดเดียวนะครับพี่ๆเพื่อน ในพื้นที่ยี่สิบเจ็ดตารางเมตรองุ่นสิบต้น ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับ มันก็ได้นะผมเห็นนะผมเห็นหลายหลายที่นะครับที่เขาปลูกระยะชิดแล้วได้ผลผลิตแบบ เป๊ะๆนะครับคือการให้ปุ๋ยให้ฝุ่นให้น้ำให้ยาให้แบบ เอาแบบ <laughs> บริบทที่ว่า ดูแลประคบประงมอย่างเต็มที่ เขาก็ได้ผลผลิตแบบโอ้ผมไปผมไปดูนะครับนะผมไปดูแล้ว แต่ทำไมผมถึงไม่ทำคลิป อ่าคืออย่างที่ผมเคยได้พูดเอาไว้ว่าถ้าเราไปถ่ายเอาในสิ่งที่เขาทำสำเร็จแล้ว อ่า มันก็ได้แค่นั้นได้แค่ยอดวิว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เอฟ ซี ของเราอยากจะดูในสิ่งเหล่านั้นสมมุติว่าเรื่ององุ่น ผมก็เลยทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับองุ่นโดยตรงนะครับ ทำทุกวันอัปเดตองุ่นให้ดูทุกวันเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับองุ่นนะครับ เป็นโรคเป็น เชื้อราหรือเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็จะหาข้อมูลมาดูแลแล้วก็จะทำเป็นคลิปลงไปให้พี่ๆเพื่อนๆได้เข้ามาดูนะครับเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นแหละ ถ้าเราไปถ่ายโอเคละถ้าสมมุติว่าผมไปถ่ายเอาเลย แล้ว คลิปหน้าผมก็จะไปถ่ายอะไรนะ ไปถ่ายเขาเลี้ยงกบตอนนี้แถวบ้าน <laughs> แถวบ้านดอนแต้ข้างๆบ้านผมนี่แหละห่างไปประมาณ เจ็ดแปดโลนี่ตอนนี้เขากำลังเลี้ยง เลี้ยงกบหรือว่าเลี้ยงลูกออสนะครับ ถ้าเราจะไปถ่ายแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ คือผมจะเน้น เอฟ ซี หรือว่า พี่ๆเพื่อนๆที่ ทำองุ่นด้วยกันและคนที่อยากจะทำองุ่น เหมือนกันกับที่ผมทำผมก็เลยโอเคละ เรามาทำคอนเทนต์นี้ดีกว่านะครับ นี่คือสาเหตุนะครับโอ้ยเว้าหลายไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยตาดุยกัน <laughs> เราก็ไลฟ์ไปเรื่อยนะฮะก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมอัปเดตองุ่นวันต่อวัน ดูว่าองุ่นของเรายอดใหญ่ใบหนาจริงไหม โรคภัยไข้เจ็บมีไหมนะครับ คือว่าศัตรูของเขาเข้ามาทำลายเขาหรือเปล่านี่แหละ อันนี้คือลำต้นของเขานะครับลำต้นก็เริ่มเริ่มใหญ่เริ่มเริ่มแข็งแรงเริ่มเข้ามีสีน้ำตาลขึ้นมา ลำต้นตัวนี้ก็เหมือนกันกับอันนี้แบ็กโอปอแต่ใบเขาแข็งแรงมากนะครับใบเขาแข็งแรงไอ้ที่เห็นฝุ่นนี่ก็คือ ที่ผมบอกนั่นแหละพี่พี่เพื่อน ผมฉีดพ่นทุก สองวันในหนึ่งอาทิตย์นั่นแหละครับอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งผมจะฉีดพ่นสองครั้งนะครับพอใบเขาเริ่มแก่เขาก็จะไม่ดูดซึมแต่ถ้าเรา ฉีดใช้ยอดเขาผมฉีดทุกอนูนะครับผมฉีดทุกอนู แต่ใบอ่อนๆนี่เขาจะหยุดดูดซึมทันทีนะครับเขาจะดูดซึมทันที ดูดซึมตัวยาเข้าไปแล้วก็ เขาจะแข็งแรงนั่นแหละพี่น้องเว้าตรงๆเขาแข็งแรง ถ้าเราดูแลเขาดีๆเขาก็แข็งแรงนะฮะให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ย ปกติทุกอย่างนะครับตามตารางที่เราได้มาร์กไว้เขียนไว้พูดง่ายคือผมอยู่กับองุ่นนะครับตอนนี้ <laughs> นะฮะอยู่กับองุ่นนะครับ วันๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ จะอยู่กับองุ่นเพื่อที่จะทำเป็นคอนเทนต์ให้ได้ศึกษาให้ได้เรียนรู้ ดูองุ่นไปด้วยกัน ความสวยงามเขาเป็นยังไงเจริญเติบโตขนาดไหนนะครับโตขึ้นมาแล้ว มีอะไรที่มาทำให้เขาเสียหายเราก็จะ ทำลงไปให้พี่ๆเพื่อน ได้เห็นได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับนี่ก็ เป็น กรณีของผมนะครับแต่สำหรับคนอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำมีสิทธิ์ที่จะคิดนะครับ ถ้ามีอะไร ที่ ในสวนองุ่นของผม เกิดอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาผมก็จะทำลงไป สร้างคอนเทนต์แล้วก็นำเสนอตอนนี้ก็ประมาณ อีกสามวันนะครับอีกสามวันจะถึงค้างแล้วล่ะ แต่ตัวนี้เราจะไม่ตัดยอดนะครับเราจะปล่อยให้เขาเท้าเครือไปเลยพูดแล้ว <laughs> อะไรตะดุยตะดุยอะไรของเธอเท้าเครือหรือว่าให้เขาเดินยอดไปเลยนะครับเดินยอดไปตามเหล็ก ที่เราเตรียมไว้นะครับ แต่ตัวนี้จะไป นั่นแหละครับแยกเป็นสลับฟันปลาซ้ายฝาซ้ายฝาเพื่อแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคือเราได้วางแผนไว้แล้ว รอดูรอชมไปเรื่อยๆนะครับปุ้ยเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยคอยก็คอยก็จะเห็นอยู่มือนั้นพี่น้องเอ้ย วันนั้นนะวันที่องุ่นเรา <laughs> สลับฟันปลาขึ้นค้างเต็มที่หรือว่าถ้าเดินทางไปถึงประมาณห้าเดือนห้าเดือนผมคิดว่านะครับในความรู้สึกนะครับในความรู้สึก <laughs> น่าจะเต็มค้างนะครับองุ่นของผมนะครับถ้าเดินทางถึงห้าเดือนแต่ตอนนี้ก็สองเดือนกับสองวันเอาแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะ อ่าก็ผู้ข้าก็ขออนุญาตจบคลิปลงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งยอดองุ่นมาดูความแตกต่างและก็มาเว้าพื้นกิ่งแขนงนะครับเนาะกิ่งแขนงก้างปลาที่เราจะเอาผลผลิตนั่นแหละสรุปง่ายๆเมื่อนี้ก็มาเว้าพื้นการดูแลและก็มาเว้าพื้น ยอด องุ่นกิ่งองุ่นกิ่งก้างปลา การดูแลให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นนะครับเพื่อจะรักษากิ่งแขนงก้างปลาที่เราจะเก็บผลผลิตนั่นแหละพี่น้องอย่าให้เขาโหว่นะครับสรุปแล้ววันนี้อย่าให้เขาโหว่นะครับถ้าเขาโหว่มันจะไม่สวยงามแล้วเราก็จะเสียระยะ ในเขาเรียกว่าระยะกิ่งที่เราจะเก็บผลผลิตจะอาจจะเอาผลผลิตจากเขานั่นแหละพูดแล้วอุ้ย <laughs> เนาะเอาขอบคุณขอมกขอบเจอพี่น้องอีเธอหนึ่งเด้อนะครับเนาะอาทิแวมันเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์นะครับนะก็ละจบคลิปลงไปก็ขออนุญาตอ่าเฮอพรพี่น้องนะครับพี่น้องคู่คนนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีใดความไข้มีมีคุณพารักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันหมานกันคู่คนเด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับมื้ออื่นละคลิปหน้าก็ดี <laughs>